ชีวิตติดลบแต่ประสบความสำเร็จกับการทำเสริมสวยเรื่องราวเป็นยังไงมาฟังกันค่ะ ร้านเสริมสวยกิ๊กบิวตี้ช็อปนะคะ กิ๊กโชคดีมากๆเลยค่ะ ที่ได้ไปเจอผู้ใหญ่ใจดี พี่น้ำหวานโมเดิร์นแฮร์แล้วก็เฮียประเทืองนะคะ ที่จัดเวิร์กช็อปสอนการดัดผม เพื่อนๆเชื่อไหมว่ากิ๊กไม่มีเงินไปเรียน แต่กิ๊กสามารถประสบความสำเร็จในการดัด volume ได้ โดยที่ไปตามงานสัมมนาต่างๆ จนได้มีการนะคะอัปเดตร้าน และอย่างที่ทุกคนรู้กิ๊กขายออนไลน์ใช่ไหมทุกคน กิ๊กทำคลิปขายผลิตภัณฑ์จนทำให้กิ๊กมีเงินซื้อบ้านอีกหนึ่งหลัง และทำให้ร้านกิ๊กบิวตี้ช็อปเป็นที่รู้จักของลูกค้ามากมาย จนกิ๊กประสบความสำเร็จในการทำร้านเสริมสวยภายใน ห้า ปี หลายๆ คนบอกว่าไม่มีเงินไม่มีเวลาทุกคนกิ๊กไม่มีเหมือนกันค่ะ แต่กิ๊กเอาตัวเองออกไปหาคนที่ประสบความสำเร็จ เข้าหาอาจารย์ เข้าหาช่างที่เก่ง เรียนรู้ครูพักลักจำงานสัมมนาฟรีมีทุกเดือนนะคะ กิ๊กไปหลายแบรนด์มาก แต่กิ๊กตัดสินใจเลือกสามบวก เพราะมันตอบโจทย์ น้ำยากลิ่นหอมไม่เหม็นเคมี และที่สำคัญสระผมได้เลยทันทีหลังทำเป็นจุดเด่นของร้านเราไปอีกค่ะ ใครนะคะที่กำลังมองหาอาชีพที่ตอบโจทย์ชีวิต กิ๊กแนะนำเลยช่างเสริมสวยค่ะ แต่เพื่อนๆเชื่อไหมมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้กิ๊กอยากหยุดจากการเป็นช่างเสริมสวยไปเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่าให้ฟังค่ะ